สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Thailand Mobile Expo 2013 และตอนนี้คุณอยู่กับเราที่ Nokia Experience Pavilion ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีในเรื่องของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะเรามี Nokia Lumia 920 820 และ 620 นะคะ แล้วก็เราจะมีการแสดงฟีเจอร์ต่างๆด้วยนะคะที่เป็นจุดเด่นของเราทั้ง 4 ฟีเจอร์สำหรับใครที่สนใจนะคะคุณสามารถเข้ามาลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะคะกับ 4 ฟีเจอร์ของ Nokia Lumia ของเราก่อนได้เลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับฟีเจอร์เด่นๆของ Nokia Lumia นั้น ตรงนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Low Light นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะถ่ายภาพในที่ที่แสงน้อยได้อย่างคมชัดสว่างไสวกว่า 5 เท่าอย่างแน่นอน และนอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีในเรื่องของระบบ OIS ค่ะ ซึ่งเป็นการลดความสั่นไหวเวลาที่เราถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ และอีก 2 ฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือในส่วนของ City Lane ที่ทำให้คุณหาสถานที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทันใจนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์ของ Smart Shoot ที่ทำให้คุณนะคะสามารถถ่ายภาพออกมาได้อย่างเป๊ะเวอร์กันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ตรงนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในส่วนของใบหน้ารวมไปจนถึงฉากหลังนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รูปออกมาสมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และตอนนี้มาพูดถึงในเรื่องของโปรโมชั่นสำหรับงาน Thailand Mobile Expo 2013 กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่า Nokia ของเราโปรโมชั่นแรงจริง ๆ นะคะ กับโชคใจที่ 1 ค่ะ คุณสามารถที่จะซื้อสมาร์ทโฟนจาก Nokia ผ่อน 0%ยาวนานถึง 10 เดือนเต็มเลยทีเดียวนะคะ และโชคชั้นที่ 2 ค่ะ คุณจะได้รับในเรื่องของอุปกรณ์เสริมหรือว่า accessory จาก Nokia ไปเยอะแยะเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ กับโชคชั้นที่ 3 เมื่อคุณซื้อสมาร์ทโฟนจาก Nokia ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะคะ คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับค่ะกับ gift voucher จากในเครือเซ็นทรัลซึ่งมีมูลค่าสูงสุด1ถึง 15,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นแรงๆนะคะมามอบให้รวมไปจนถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะจาก Nokia นั่นก็คือในส่วนของ Nokia Asha ค่ะที่วันนี้นะคะบอกว่าถ้าคุณซื้อโทรศัพท์มือถือ Nokia Asha นะคะรุ่น 311 วันนี้ก็รับไปเลยนะคะในส่วนของ รางวัลอื่นๆนะคะอีกมากมายเลยสำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังมองหาในส่วนของสมาร์ทโฟนแล้วก็เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่างานนี้มีเพียง 4 วันเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจมาเจอกับเราสองคนได้ แล้วก็ Lumia Girl ของเราได้นะคะ ที่ Thailand Mobile Expo บูธของ Nokia Experience Pavilion นั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายจ้า